ตอนนี้น้องตาล กำลังเริ่มนะคะ อันดับแรกก็คือฉีดยาชานะคะอย่างที่บอกว่าเป็นจุดเล็กๆเท่ากับเข็มที่ร้อยไหมเงี่ยงนะคะ ตอนนี้น้องตาลอาจจะต้องใช้สมาธินิดนึงนะคะ และคุณหมอด้วย จุดเล็กๆแค่นี้ค่ะ เริ่มต้นคือต้องฉีดยาชาก่อน น้องตาลไม่หลับใช่ไหมคะ <laughs> ใช้สมาธินิดนึงนะคะ
แต่เรากระตุ้นแค่
เนี้ยไม่เป็นลงในห้องศัลยกรรมแล้วพิมพ์ว่าลดขนาดน่องที่
ขอมีทำยกหมดเลย
Natchaya Clinic ฉีดยาชาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเริ่ม ทำการ จี้ลดขนาดน่องนะคะหรือว่า babie legs นะคะ
กระตุ้นเลย
ตัวนี้เป็นเทคนิคเดียวกับที่เกาหลีนะคะที่ วง เกิร์ลแก๊งต่างๆใช้กันนะคะในการลดขนาดน่อง กล้ามเนื้อน่องนะคะ
จี้จี้จี้
จี้
กระตุ้นใหม่
กระตุ้น
หลักการทำงานของมันก็คือ เราจะปล่อยกระแสไฟนะคะ จะเห็นมีเท้ากระตุกนิดนึงนะคะ
จี้ครับ
ถ้าเท้ากระตุกอย่างนี้แปลว่า work นะคะ
กระตุ้นกระตุ้น
แปลว่าเราเจอเส้นประสาทแล้วนี่อย่างเงี้ยดีมากนะคะ แล้วเราจะปล่อยกระแสไฟเข้าไป เพื่อที่จะให้การทำงานของเส้นประสาทณจุดนั้นนะคะทำงานลดลง
จี้ครับจี้ โอเค
เมื่อทำงานลดลงแล้วเนี่ย
จี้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 
ขนาดน่องก็จะเล็กลงค่ะ
กระตุ้น
รูเล็กๆแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ เห็นไหมคะเห็นกล้ามเนื้อกระตุกไหมคะ
จี้ครับ
จี้ครับ
ฉีดยาชาค่ะต้องฉีดยาชาก่อนทำนะคะมีคำถาม
กระตุ้นกระตุ้น จี้ครับ
จี้ครับ
ปิดปิด
ปิด
ตั้งขย่งสิขย่งสิขย่งขย่ง ขย่งขย่ง เอาก่อนไหม กระตุ้น
กระตุ้นครับ
ที่ให้น้องตาลเขย่งเพื่อที่จะดูว่าตัวกล้ามเนื้อมัดที่เราจี้ไปแล้วนะคะยังแข็งอยู่หรือเปล่าคือดูโทนของกล้ามเนื้อค่ะ น้องตาลคะมีคำถามว่า เจ็บหรือเปล่าน่ากลัวมากเลยค่ะ
ไม่เจ็บเลยค่ะเจ็บแค่เฉพาะตอนฉีดยาชา ตอนนี้จะรู้สึกแบบกระตุกกระตุกเสียวๆนิด
มันจะกระตุกนิดนึงอย่างที่เห็นนะคะอย่างที่เห็นเท้า
ๆใช่ใช่ใช่ มันดูเหมือนน่ากลัวแต่แบบไม่เจ็บนะอืม
ค่ะ พอทนได้นะคะ
แค่แบบก็เหมือนกับฉีดยาชาทั่วไปค่ะแค่นั้นแล้วนอกนั้นก็ไม่รู้สึกเลย
ค่ะ มีคนมาให้กำลังใจน้องตาลเต็มไปหมดนะคะ <laughs> บอกว่าเสียวขาแทนก็มีนะคะ
เพื่อความสวย
<laughs> ตัวนี้จะอยู่ได้ราวๆประมาณปีครึ่งถึง2ปีนะคะ เอ๊ะหมอเอาภาพน่ากลัวเกินไปให้ดูหรือเปล่าคะเนี่ย นี่ค่ะจะเห็นกระตุกนิดนึงถ้ากระตุกเนี่ยเป็นเรื่องดีนะคะคือแปลว่าเราไปจับถูก
นี่ครับนี่
กล้ามเนื้อ
ขอโทษขอโทษ ขอโทษ ปิดก่อนปิดก่อน นะ
โอเค
ขยับด้วยตอนขยับด้วย
เนี่ยถ้าเขย่งแล้วยังเห็นมัดลำกล้ามเนื้อชัดๆนะคะ
ไม่ขยับไม่ขยับ ขยับขยับ
แปลว่า อาจจะยังต้องทำเพิ่มแต่ถ้าเขย่งด้านนู้นเขย่งแล้วมัดลำกล้ามเนื้อเนี่ยมันหายไปนะคะ
ขอโทษ
ใช้เวลาทำจริงๆอยู่ราวๆประมาณครึ่งชั่วโมงก็เสร็จนะคะ เดี๋ยว คุณหมอบอสจะเทสให้ดูระหว่างข้างที่ทำแล้วกับยังไม่ได้ทำนะคะ
คุณเจ็บนะ
น้องตาลคะมีคนบอกว่าสู้ๆนะคะพี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ <laughs> หมอก็กลัวมากนะคะว่าหมอจะมือนิ่งหรือเปล่าเพราะว่า ถ้าให้หมอถ่ายเองเนี่ย ส่วนใหญ่ จะบอกว่ามือหมอสั่นหรือเปล่า มีคนบอกว่าไม่กล้าดูเยอะมากเลยค่ะน้องตาลงั้นดูหน้าน้องตาลแทนดีไหม
ไม่ต้องกลัวค่ะไม่เจ็บ สบายมาก กดสิวเจ็บกว่าค่ะ
น้องตาลบอกว่ากดสิวเจ็บกว่านะคะแต่ว่าหมอก็ ไม่เคยถูกทำเพราะว่าพยายามอยากทำอยู่แต่หมอบอสไม่ทำให้นะคะ บอกว่าขาหมอยังเล็กอยู่กลัวหมอเดินไม่ได้ค่ะ
แต่พูดถึงคือถ้าก็เปรียบเทียบกับฉีดโบท็อกซ์รู้สึกว่าเจ็บฉีดโบท็อกซ์เจ็บกว่าอีก
ฉีดโบท็อกซ์ที่น่องเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอาจจะเพราะว่าทำตัวนี้มันมียาชาช่วยนะคะ
ใช่ใช่ใช่ แล้วมันอยู่ได้นานกว่า
อยู่ได้ นานกว่ามาก
มากใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้อง ฉีดบ่อยๆนะคะมันก็
ดีกว่า อืม กระตุ้น กระตุ้น
คุณหมอบอสเป็นคุณหมอเฉพาะทางด้านศัลยกรรมนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยตอนที่คุณหมอจากเกาหลีเนี่ยเขามานะคะเขา อยากจะได้เป็นเขาเรียกว่าเป็น ศิษย์เอกหรือว่าเป็นผู้ช่วยนะคะบอกว่าเนี่ยไปช่วยเขาเทรนคนอื่นได้เลย <laughs> ตอน
โอเคโอเค
นี้ทำมาหลายน่องมาก มีถามว่าอันนี้ใช่การดูดไขมันหรือเปล่าไม่ใช่นะคะตัวนี้เป็นการลดขนาดกล้ามเนื้อนะคะไม่ใช่การดูดไขมันค่ะ ไว้ถ้าอยากดูการดูดไขมันเนี่ยเดี๋ยวหมอมาไลฟ์ให้ดูคราวหน้านะคะดูดไขมันอาจจะหวาดเสียวกว่านี้นะคะ
โอเคโอเค
โอเค
ได้ขยันขยันขยัน อืม
หายแล้วเนาะหายยัง
ก็ดีขึ้นดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้วนะคะ
ขยันขยัน ขยันนิดนึง เดี๋ยวเก็บข้างล่างนิดนึง
อ๋อค่ะ
ที่ขยัน
เราจะใช้วิธีคำแล้วก็จับดูด้วยนะคะ จะเห็นว่ายังเหลืออยู่นิดนึงอยู่ปลายด้านล่างแต่ส่วนอื่นเนี่ยพอเขย่งแล้วเนี่ยจะไม่แข็งเป็นลูกๆแล้วนะคะ
กระตุ้นกระตุ้นกระตุ้น
ราคาโปรโมชั่นตอนนี้
อืม
69,000 บาทนะคะสามารถผ่อน 0% ได้กับบัตรเครดิตกสิกรแล้วก็
ที่ ที่
กรุงเทพนะคะ
กระตุ้นกระตุ้น กระตุ้น ดีกันดีกัน เก็บด้านล่างฉีดยาชาเพิ่ม
โอเค ฉีดยาชาเพิ่มนิดนึงนะคะ
ฉีดยาชาเพิ่มแล้วเก็บไม่
เข็มที่ฉีดยาชานี่เล็กกว่าเข็มร้อยไหมเงี่ยงนะคะ แต่ว่าคือขนาดเล็กแต่ว่าจะยาวนิดนึงเพราะว่า ต้องเข้าไปให้ถึงลำกล้ามเนื้อนะคะ
กระตุ้น
ขอบคุณค่ะ
น้องตาลคะมีคนบอกว่าน้องตาลเนี่ยทำงานเกี่ยวกับการยืนเป็น
จี้จี้
เวลาหลายปีแน่ๆเลย เพราะว่า
กระตุ้น
<laughs> ก้อนเนื้อเห็นชัดมาก
อืมเล่นกีฬาค่ะเล่นกีฬา
ใช่ น้องตาลจะเป็นคนที่ออกกำลังกายเล่นกีฬาเยอะนะคะ
โอเคค่ะ
แล้วบางทีเล่นกระตุ้นขากระตุ้นน่องอะค่ะ ก็เลยกล้ามเนื้อก็เลยชัดเจนนิดนึง ทำวิธีนี้ก็จะเหมาะค่ะ เหมาะกับน้องตาล
จี้ครับ
โอเคค่ะ
เวลากระตุกก็จะตกใจนิดนึงนะคะ ตอนนี้หมอถ่ายไปก็อาจจะยังพิมพ์ตอบไม่สะดวกนะคะ กดไลค์ก่อนแล้วกันนะคะ กดไลค์ คนที่มาช่วยเม้นให้กำลังใจ มือใหม่หัดไลฟ์
อืม
ราคานะคะ โปรโมชั่นตอนนี้ 69,000 บาทนะคะ
จี้
แล้วก็ซ้ำฟรีนะคะ 1 ครั้งภายใน 2 ปีนะคะ
แถมโบท็อกซ์นิโรน็อกอีก200 ยูนิต
อ๋อ แล้วก็ ถ้าเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กๆที่ไม่สามารถที่จะใช้ตัวบล็อก
ขยับขยับ
กล้ามเนื้อได้เนี่ย เราก็ในราคานี้เนี่ยเราก็แถม
ขยับขยับ ไม่ขยับไม่ขยับไม่ขยับ
นิวโรน็อกซ์นะคะ จากบริษัทนะคะ
ขยับ
200U เพื่อที่จะเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้ด้วยฟรีเลยนะคะ ไม่มีการเก็บเงินเพิ่มค่ะ โอเคหรือยังคะหมอบอส
ได้อันนี้เป็นกล้ามเหลือมัดในแล้วนี่มันดีขึ้นแล้ว
โอเค ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเหลือตรงนี้ด้านนี้หน่อยด้านนอก
โอเค
ด้านในเสร็จแล้วขยับนี้ ของตาจะมีกล้ามเนื้อมัดด้านในด้วยที่มัน
ค่ะ ต้องเขย่งสองข้างเปรียบเทียบกัน
ขยับขยับขยับแต่ข้างนี้เขาใหญ่กว่าอยู่แล้วตอนแรกนะ
อ๋อทำข้างที่ใหญ่กว่าก่อนนะคะ
เราขยับให้หมดครับ
เดี๋ยวจะให้ถ่ายให้ดูขนาดกล้ามเนื้อเปรียบเทียบกันนะคะ
แต่นี้ก็เล็กลงนะเพราะว่า
เล็กลงค่ะ เล็กลง
ตอนแรกนี้มันชัดนะ
ใช่ ใช่ค่ะ ดูเปรียบเทียบนะคะ จะเห็นว่าข้างที่ยังไม่ได้ทำเนี่ย ลูกน่องจะชัดมาก
อันนี้เราเริ่มทำข้างใหญ่ก่อนด้วย
ค่ะ แต่เราทำข้างใหญ่ก่อนเราก็จะมียาชานิดนึงนะคะ ก็จะบวมกว่านิดนึง แต่ถ้า
พอแล้วพอ
วิธีเปรียบเทียบเนี่ยให้ดูลูกน่องค่ะ ลูกน่องที่คุณหมอบอสชี้ให้ดูด้านที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยจะชัดมาก
ขยับจริงขยับ ไม่ขยับ ไม่ขยับไม่ขยับโอเค
อันนี้คุณหมอบอสก็จะเริ่มเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆต่อนะคะ
กระตุ้น กระตุ้นครับ
เปรียบเทียบนะคะ ข้างที่มองเห็นด้านหน้าคือด้านที่ยังไม่ได้ทำ แล้วก็ด้านที่กำลังทำอยู่เนี่ยคืออันที่ทำแล้วนะคะ หลังจากนี้ก็จะเล็กลงไปอีกนะคะ ช่วงที่ทำเนี่ยคือโทนของกล้ามเนื้อก็จะ จะน้อยลงทำให้มันไม่เป็นก้อนแข็งๆ
ปิดครับ
โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันอีกทีตอน
กระตุ้นกระตุ้น
แก้จมูกตอน follow up แล้วก็ตอนวัดขนาดดูนะคะนี่กระตุกอะยังกระตุกอยู่นิดนึงเห็นไหมคะ
จี้
ค่ะเดี๋ยวจะค่อยๆยุบไปเองด้วยค่ะเดี๋ยวจะยุบเพิ่มพอหลังจากกล้ามเนื้อที่จะโทนหายไปเนี่ยมันก็จะยุบเพิ่มไปด้วยค่ะ
จี้ครับ
ขอบคุณมากนะคะช่วยแชร์ด้วย งั้นเดี๋ยววันนี้ bye bye ก่อนนะคะสวัสดีค่ะน้องเดี๋ยวให้น้องตาล bye bye ด้วยไหมคะ
บ๊ายบายค่ะ
bye bye ค่ะสู้ๆนะคะ
สบายมาก
โอเคค่ะ